สาวน้อยบังเอิญเก็บเจอสิ่งมีชีวิตประหลาด ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นเพียงก้อนสายไหมที่ใครทำตกไว้ แต่เมื่อมองใกล้ๆ กลับกลายเป็นลูกสัตว์น้อยๆตัวหนึ่ง ร่างกายเล็กจิ๋วสีชมพูอ่อน ค่อยๆ ขยับไปมาทำเอาสาวน้อยไม่รู้จะทำยังไงดีในตอนนั้น แต่พอนึกได้ว่า เด็กที่ขาดแม่ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เธอจึงตัดสินใจเลี้ยงดูด้วยมือของตัวเอง ถึงจะไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรอดไหม แต่เธอก็พยายาม หัดใช้เข็มฉีดยาดูดนมตามแบบในอินเทอร์เน็ต ป้อนจนเจ้าตัวน้อยอิ่มแปร่ แล้วค่อยวางลงบนผ้าห่มนุ่มๆ ห่อกายให้อบอุ่น ก่อนจะหลับตาพริ้มไป สาวน้อยกลายเป็นเหมือนพี่เลี้ยง คอยป้อนทุกๆ ไม่กี่ชั่วโมง ที่บ้านยังต้องตั้งนาฬิกาปลุก ช่วยกระตุ้นให้เจ้าตัวน้อยขับถ่าย เพราะมันยังทำเองไม่ได้ ทุกครั้งที่เห็นมันกินได้อย่างราบรื่น สาวน้อยก็รู้สึกมั่นใจขึ้นว่า เขาต้องรอดแน่ๆ จากตัวเล็กเท่าปลายเมล็ดข้าว เจ้าตัวน้อยค่อยๆ โตขึ้น จนขนาดเท่านิ้วมือ เอาแต่ร้องงองแงงหานมกินตลอด ตอนแรกสาวน้อยคิดว่าเป็นลูกหนู แต่พอขนเริ่มขึ้นกลับน่ารักเกินห้ามใจ จนวันหนึ่งเจ้าตัวน้อยเริ่มเบื่ออาหาร ร่างกายผอมสูบเหมือนลิงน้อย น่าสงสารจนใจหาย กลัวจะขาดสารอาหาร สาวน้อยจึงใช้สายให้อาหารป้อนทีละนิดๆ เคราะห์ดีที่ฟ้าดลใจอีกครั้ง ร่างกายเขาก็ฟื้นตัวอย่างช้าๆ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าตัวน้อยชอบนอนซุกอยู่ในฝ่ามือ ราวกับว่าต้องการไออุ่นแบบนี้ถึงจะหลับสบาย ยิ่งโตยิ่งขี้เล่น และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น มองสำรวจรอบๆ โลกใหม่ที่เพิ่งรู้จักเสมอ แม้จะเหนื่อยและลำบาก แต่แค่ได้เห็นขนนุ่มสีขาวโพลน สาวน้อยก็รู้ทันทีว่าทุกอย่างที่ทำลงไปนั้นคุ้มค่า ต่อมาเธอซื้อของเล่นเล็กๆ น้อยๆ ให้ เจ้าน้อยก็ดีใจทุกครั้ง เล่นเพลินราวกับเจอสวรรค์ ในใจมันคงนับว่าสาวน้อยคือแม่ไปแล้ว เพราะเพียงแค่เธอเรียก เจ้าตัวเล็กจะวิ่งปรูดมาหา พอโตขึ้นเล็บกลับแหลมคมจนเผลอข่วนบ่อยๆ เธอเลยใช้กรรไกรตัด แต่ไม่คาดคิดว่าจะทำให้มันปีนป่ายไม่คล่องเหมือนเดิม แถมพอเห็นกรรไกรทีไรก็วิ่งหนีตลบเลย จากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เหมือนลูกอม ตอนนี้มันกลายเป็นหัวใจดวงเล็กๆ ของทั้งบ้าน ทุกครั้งที่มันกระโดดเข้ามาหา ก็มอบความอบอุ่นราวกับตุ๊กตาน้ำร้อนที่เต้นอยู่ในอก ดวงตากลมโตใสแจ๋วราวกับการ์ตูนทำให้สาวน้อยใจละลายไปทุกวัน เธอเคยคิดว่าความสามารถของมันคงมีแค่การปีนป่าย แต่วันหนึ่งเจ้าตัวเล็กกลับกระโดดพุ่งขึ้นไปกลางอากาศ แล้วร่อนลงมาที่ฝ่ามืออย่างแม่นยำ ราวกับเกิดมาเพื่อบิน นับจากนั้นคู่รักคู่นี้ก็พาเขาออกไปฝึกบินทุกวัน ทุกครั้งที่ลงสู่ฝ่ามืออย่างมั่นใจ ก็คือการแสดงถึงความเชื่อใจที่มีต่อแม่ของมัน แม้สุดท้ายจะยังไม่รู้แน่ชัดว่าเจ้าสัตว์น้อยตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อะไร แต่สำหรับสาวน้อยแล้ว มันคือปาฏิหาริย์เล็กๆ ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้เธอและครอบครัวอย่างสมบูรณ์